เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็มาอ่านพระไตรปิฎกที่ ดอยอ่างขางนะที่สวนสมเด็จย่า แปดสิบปี แต่ว่าพอดี ฟ้าฝนไม่เต็มใจนิดทีแรกตั้งใจจะไปให้พวกเราได้เห็นดอกไม้นะสีแดงๆขาวๆม่วงๆแต่ว่าพอดีฝนตกก็เลยต้องมาหลบ นะหลบให้เห็นตรงศาลานี้นะซึ่งวันนี้ ก็ ตั้งหัวเรื่องว่าเออ ทรง ทรงตรวจอุปนิสัยของ เหล่าเวไนยสัตว์นะทรงตรวจอุปนิสัยของเวไนยสัตว์เพราะว่า ในการแสดงธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พระองค์แสดงกับบัณฑิตผู้รู้เนี่ยก็แสดงแบบหนึ่งนะแสดงกับพระราชาซึ่งพระราชาเนี่ยไม่ได้ มีความ ขัดสนเรื่องเงินทองนะเพราะนั้น ก็อีกแบบหนึ่งนะทรงแสดงธรรมกับเราชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยซึ่งบางทีแบบปากกัดตีนถีบเนี่ย ก็อีกแบบหนึ่งหรือว่า แสดงกับพระสาวกซึ่งซึ่งอะไรอ่ะซึ่ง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 มีความศรัทธาอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย พระองค์ก็แสดงอีกแบบหนึ่ง เพราะนั้น ในการแสดงธรรมของพระองค์เนี่ยพระองค์จึงแบบเอ่อ ดูตรวจอุปนิสัยดูว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเอ่อ เขาผู้นั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบมีโมหะจริตนะแบบ มีความหลงมีความโกรธมีอะไรเงี้ย พระองค์ก็แสดงธรรมในเรื่องของเอ่อหลักธรรมนะให้ฟังธรรมอะไรต่างๆนะแต่ ฟังธรรมในเรื่องของเอ่อความสุจริตนะความเมตตาอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าเกิดว่าไปพระองค์ไปพบกับไปแสดงธรรมกับผู้ที่แบบว่าเออ มีวิตกจริตอ่ะมีวิตกจริตเช่นแบบมีความกลัว นะระหวาดระแวงอะไรต่างๆเหล่านี้ พระองค์ก็แสดงในเรื่องของเอ่อ สอนในเรื่องของเอ่อสติในเรื่องอานาปานสติ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอะไรต่างๆเหล่านี้ แต่บางทีถ้าพระองค์ทรงเจอผู้ที่แบบมีความเลื่อมใสศรัทธาในในพระศาสนาในคำสอนเนี่ยพระองค์ก็ แสดงไปในเรื่องของเอ่อให้เจริญภาวนา นะสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน นะเพราะฉะนั้นโอ้โหแบบ การแสดงธรรมของพระองค์เนี่ยลึกซึ้งนะ ลึกซึ้งแบบสุดประมาณได้นะในเรื่องนี้มีมีพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบนะได้กล่าวไว้ในเรื่องของการ ตรวจถึงอุปนิสัยของเรา เราเวไนยสัตว์นะ ว่า พระผู้มีพระภาคเมื่อทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายผู้มีกิเลส ดุจธุลีน้อยในปัญญาจักขุผู้มีกิเลสดุจธุลีมากในปัญญาจักขุ มีอินทรีย์แก่กล้ามีอินทรีย์อ่อนมีอาการดีมีอาการทราม ผู้ที่แนะนำให้รู้ได้ง่ายผู้ที่แนะนำให้รู้ได้ยากคือบางคนก็เป็นคนโง่บางคนก็เป็นคนฉลาดนะ บางพวกเป็นผู้เห็นโทษและภัยในปรโลกอยู่ก็มีฉันนั้นเหมือนกัน พระผู้มีพระภาคทรงทราบว่าบุคคลนี้มีราคะจริตบุคคลนี้มีโทสะจริต บุคคลนี้มีโมหะจริตบุคคลนี้มีวิตกจริต บุคคลนี้มีศรัทธาจริตบุคคลนี้มีญาณจริต พระผู้มีพระภาคย่อมตรัสนะ อสุภกรรมเอ่อกถาแก่บุคคล ราคะจริตโดยตรัสเจริญเมตตา นะแก่บุคคลที่มีโทสะจริตคือใครที่มีโทสะจริตคนพวกโกรธโมโหร้ายอะไรเนี่ยก็โปรดแสดงธรรมเรื่องความมีเมตตาย่อมทรงแนะนำบุคคลที่มีโมหะจริตนะให้ดำรงอยู่ในการเล่าเรียนการไต่ถามการฟังธรรมนะพวกพวกหลงทั้งหลายเนี่ยก็ให้ฟังธรรมนะหรือว่าให้สอบถามไต่ถามพระพุทธองค์การสนทนาธรรมตามการการอยู่ร่วมกับครู นะย่อมตัดอานาปานสติแก่ บุคคลที่วิตกจริตพวกวิตกทั้งหลายเนี่ยก็ให้ นะแสดงอานาปานสติตัดบ่อนิมิตที่เลื่อมใสความตรัสรู้ชอบของพระพุทธเจ้าความเป็นธรรมดีนะแห่งพระธรรมการปฏิบัติชอบของพระสงฆ์และศีลของ ตนที่น่าเลื่อมใสแก่บุคคลที่มีศรัทธาจริต นะย่อมตัดธรรมอันเป็นนิมิต แห่งวิปัสสนามีอาการไม่เที่ยงมีอาการเป็นทุกข์มีอาการเป็นอนัตตาแก่บุคคลผู้มีญาณจริต นะเนี่ยโอ้โหแบบเป็นความลึกซึ้ง ลึกซึ้งแบบ ลึกซึ้งแบบโอ้โหใน พระปัญญาที่คุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระกรุณาธิคุณของพระพุทธองค์อย่างมากเลยที่พระพุทธองค์ได้ทรงแบบว่าการแสดงธรรม แบบมันลึกซึ้งอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ได้ได้มีการกล่าวถึงนอกจากนี้ก็ยังมีทรงตรัสสอนในเรื่องของ การกั้นกระแสแห่งตัณหาคือโลภะโทสะโมหะเนี่ยก็พึงใช้ในเรื่องของปัญญานะใช้สัมมาทิฏฐิ นะมา ปิดกั้นป้องกันกระแสเหล่านี้ นะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้เฉกเช่นเดียวกัน นะ คือพระมูพระผู้มีพระภาคตรัสว่ากระแสเหล่าใดในโลกสติเป็นเครื่องกั้นกระแสเหล่านั้นได้ เรากล่าวทำเครื่องป้องกันกระแสทั้งหลาย ปัญญาปิดกั้นกระแสเหล่านั้นได้นะปัญญานะรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกรู้อะไรควรไม่ควรรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลต่างๆเหล่านี้ นะ ย่อมปิดกั้นกระแสของพวกกิเลสหรือว่ามิจฉาทิฏฐิ อะไรต่างๆเหล่านี้ได้นะนี่ก็เป็นสาระสำคัญนะที่หลวงพี่ได้กล่าวถึงในเรื่องของเอ่อการที่พระองค์ได้ทรงตรวจอุปนิสัยของเหล่าเวไนยสัตว์ต่อไป ก็จะเป็นเล่มที่ สิบหกนะเล่มที่สิบหกนี่ก็เป็นเรื่องที่พระองค์ได้ทรงตรัสถึงในเรื่องของ ของ ของมนุษย์ทั้งหลายอ่ะมนุษย์ทั้งหลายที่แบบว่ามีความเศร้าโศกจากความพลัดพรากนะหรือว่ามีความเสียอกเสียใจ นะมีความเสียอกเสียใจจาก การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักนะเช่นแบบไม่คิดเลยว่าจะเป็นมะเร็งแล้วก็ต้องมาเป็น อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะหรือว่า ไม่น่าจะป่วยหรือว่าลูกไม่น่าจะมาตายเลยนะลูกก็มาตาย นะอย่างเมื่อเช้ามีน้อง คนงานบอกว่ามีเด็กอายุยี่สิบที่เคยมาช่วยหลวงพี่ทำงานที่พุทธอุทยานเนี่ยมารับจ้างทำงานเนี่ย อายุประมาณยี่สิบขับรถไปเรียนหนังสือยังไงก็ไม่รู้ว่ามอไซค์ไปชนกับรถหกล้อที่อำเภอฝาง เสียชีวิตคาที่เลย พี่เลยบอกว่า เออถามชื่อมาดิว่าชื่ออะไรจะได้ช่วยสวดมนต์อธิษฐานจิตให้เขาเขาก็เลยโทรไปถามพ่อแม่ว่าชื่ออะไรบอกชื่อรอดหลวงพี่ยังนึกในใจเลยว่าถึงแม้ว่าจะชื่อรอดแต่บางทีมันก็ไม่รอด นะหรือชื่อบุญรอดเนี่ยมันบางทีมันก็ไม่รอดอ่ะบางทีมันก็ถึงคราวตายอายุแค่ยี่สิบเอง นะเพราะนั้นแบบชีวิตเนี่ยอย่างที่พุทธเจ้าทรงตรัสนะว่ามัน เราไม่รู้ว่าวันคืนล่วงไปกาลเวลาย่อมผ่านไปนะชีวิตย่อมเหลือน้อยลงเหมือนไฟที่ไหม้ศีรษะหรือเหมือนกับน้ำในแม่น้ำน้อยที่กำลังจะเหือดแห้งฉะนั้นเพราะนั้นเราต้องอยู่ในความไม่ประมาทอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในทุกภพทุกชาติที่เราเกิดมามากมายไม่รู้กี่ชาติต่อกี่ชาติแล้วเนี่ยหยาดน้ำตาที่เราหลั่งไหลเพราะความผิดหวังความเสียอกเสียใจหรือความพลัดพรากเนี่ย พระองค์ทรงตรัสถาม พระสาวกว่าเธอคิดว่าในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาเนี่ย ที่หยาดน้ำตาของเธอได้หลั่งไหลรินออกไปเนี่ยกับจำนวนน้ำในมหาสมุทรเนี่ยเธอคิดว่าอะไรมันจะมากกว่ากันน่ะ สาวกก็ แล้วพระองค์ก็ทรงเฉลยว่า หยาดน้ำตามันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีก นะอันนี้ก็ เพราะฉะนั้นนอกจากนี้พระองค์ก็ทรงทรงตรัสสอนว่าเมื่อเราได้แบบแสดงธรรมหรือ กล่าวถ้อยคำอะไรกับพวกเธอเนี่ยขอให้เธอจงมีความตั้งใจฟังเงี่ยหูฟังนะตั้งจิตฟังแล้วก็ พยายาม จดจำท่องจำคำสอนของเราให้ได้อันนี้ก็คือเนื้อหาในในเล่มที่ในเล่มที่สิบสิบหกนี้นะ ซึ่งพี่ก็จะได้อ่านให้ฟัง ว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่นะในวัดเชตวันเขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏนี้มีเบื้องต้นและเบื้องปลายรู้ไม่ได้เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร น้ำตาที่หลั่งไหลของเธอทั้งหลายผู้วนวนเวียนท่องเที่ยวไปคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจ หรือเพราะความพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานกับน้ำในมหาสมุทรเนี่ยอย่างไหนจะมากกว่ากัน นะพระสาวกก็ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายรู้ตามตามที่พระองค์ทรงแสดงแล้วว่าน้ำตาที่หลั่งไหลของเหล่าข้าพุทธเจ้าทั้งหลายผู้วนเวียนท่องเที่ยวไปคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจหรือเพราะความพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนั้นเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรพระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ทรงตรัสว่าถูกแล้วถูกแล้ว เธอทั้งหลายรู้ธรรมตามที่เราแสดงแล้วอย่างนี้ถูกต้องแล้วน้ำตาที่หลั่งไหลของเธอทั้งหลายผู้วนเวียนท่องเที่ยวไปคร่ำครวญร้องไห้อยู่เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่น่าพอใจเพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยการนี้แหละมากกว่าส่วนน้ำในมหาสมุทร นะยังเป็นความจริงเลย นะ นอกจากนี้ในเรื่องของ สิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสสอนให้เหล่าภิกษุทั้งหลายนั้นเนี่ยมีความ ตั้งใจฟังในคำสอนของพระพุทธองค์หรือคำสอนของครูบาอาจารย์นะก็มีถ้อยคำว่า ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนี้เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อ ผู้อื่นกล่าวพระสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกนะที่พระองค์ได้ ผู้ที่กล่าวพระสูตรที่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตตรธรรมประกอบด้วยความว่างนะใน วิมุตติธรรมวิมุตติสุขเนี่ย เราทั้งหลายจักตั้งใจฟังด้วยดี พึงเงี่ยหูฟังเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึง และ ให้ความสำคัญในธรรมว่าควรเรียน ควรท่องจำให้ขึ้นใจ เธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้นะพึงเรียนพึงท่องจำให้ขึ้นใจในคำสอนของพระพุทธองค์เพราะนั้นจึงได้มีเป็นบทสวดมนต์ต่างๆที่เป็นคำสอนของพระตถาคตเจ้าให้เราทั้งหลายได้สวดพระพุทธองค์ได้ให้เรานั้นเนี่ยมีความตั้งอกตั้งใจในการฟังหลักธรรมของพระพุทธองค์ซึ่ง เป็นหลักธรรมที่ประเสริฐเหล่านี้เป็นต้นนะ ต่อไปก็จะเป็นเล่มที่ ยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการที่ว่า ผู้ที่แบบมีความเห็นผิดนะมีความแบบ หลงระเริงนะกับอบายมุข ไม่เชื่อในบุญบาปไม่เชื่อในผลบุญไม่เชื่อใน ชาติหน้าชาตินี้ไม่เชื่อในบุญคุณพ่อแม่คิดว่าชาติหน้าไม่มีจริงหรอกชาตินี้ทำชั่วก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวตายไปมันก็จบกัน นะอันนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นความประมาทเป็นการคิดที่ ที่ผิดนะเป็นเป็นความเห็นที่ที่วิปริตอ่ะนะมันไม่ถูกต้องนะมันเป็นทุกข์นะเป็นวิบากนะ นะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาใน เล่มที่ยี่สิบสี่นอกนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสว่าหลักธรรมนะที่ผู้ปฏิบัติเนี่ย ได้ปฏิบัติตามคำสอนพระองค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ลักทรัพย์ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด นะมีสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ นะเชื่อในโลกนี้โลกหน้าเชื่อในบุญคุณของพ่อแม่เนี่ยอย่างนั้นแหละโอเคเลยไปสู่สุคติโลกสวรรค์อันนี้ก็คือเนื้อหาในเล่มที่เอ่อยี่สิบสี่นะที่หลวงพี่จะได้อ่านให้ฟังนิดหนึ่ง ว่า ผู้มีความเห็นวิปริตว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผลนะคิดว่าบุญทานที่ทำไปไม่มีผลหรอกทำไปก็เสียเปล่า นะผลวิบากกรรมที่ทำดีและทำชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มีมารดาไม่มีคุณบิดาไม่มีคุณ นะ นี้เป็นโทษแห่งมโนกรรมที่มีเจตนาเป็นอกุศลมีย่อมมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นวิบากอย่างนี้แหละ นะมันเป็นทุกข์เป็นวิบากกรรมนะที่ไปเข้าใจ ไม่เชื่อในผลแห่งกรรมไม่เชื่อในโลกนี้โลกหน้าไม่เชื่อในบุญคุณของพ่อแม่เนี่ย หมดท่าเลยแต่ถ้าหากว่าเชื่อประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยนะก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้นะประพฤติตามหลักในศีลธรรมต่างๆเหล่านี้นะ ภิกษุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรมย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้นะคือผู้ที่เว้นจากการฆ่าสัตว์นะและสัตตาวางทันทาวุธและสัตตาวุธ มีความเอ็นดูมุ่งหวังประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ผู้ละเว้นขาดจากการลักทรัพย์ผู้เว้นขาดจากความประพฤติผิดในกาม ผู้ละเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ผู้ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของเขาผู้มีจิตไม่พยาบาทไม่มีจิตคิดร้ายว่า ขอสัตว์เหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีจิตพยาบาทไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบมีความเห็นไม่วิปริตว่าทานที่ให้แล้วมีผล ผลแห่งวิบากแห่งกรรมที่ทำดีและทำชั่ว นะนั้นมีจริงโลกนี้โลกหน้ามีจริง มารดาบิดามีคุณจริง นะภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่านี้แหละย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ฉะนั้นนะเพราะนั้นขอให้เราได้เชื่อในคำสอนพุทธองค์เถอะว่าโลกนี้โลกหน้ามันมีจริงทำบุญย่อมได้บุญทำบาปย่อมได้บาป นะเพราะว่า ชีวิตมัน มันอย่างที่บอกอ่ะมันมันเหลือน้อยนักแล้วนะแล้วอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะอนิจจังทุกขังอนัตตาวันนี้หลวงพี่จะมา ตั้งใจดู คลื่นโทรศัพท์ก็มีในสวนหลวงพี่ยังไปไม่ได้เลยต้องมานั่งหลบอยู่ตรงเพิงนี้เลยนะเพื่อมาเพราะว่าไม่อยากให้เปียกฝนแล้วก็ไม่อยากผิดเวลาเล่มสุดท้ายคือเล่มที่เอ่อยี่สิบห้าที่พระองค์ได้ทรงตรัสถึงในเรื่องที่ว่าให้เราเนี่ย เข้าใจในธรรมชาติของจิตว่าจิตนั้นมันมันย่อมมันเหมือนลิงอ่ะมันซุกซนมันย่อมท่องเที่ยวไปนะอยู่ในอารมณ์ต่างๆนะมีความปรารถนามีความต้องการเพราะนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยเอ่ออยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็รักษาอารมณ์นะแล้วพระองค์ทรงตรัสว่าผลแห่งบาปเนี่ย คนที่ทำบาปเนี่ยไม่ว่าจะหนีลงไปในดำไปในทะเลก็ตามหรือหลบไปในซอกเขาก็ตามเกาะไปในอากาศก็ตามมันก็ไม่พ้นจากบาปนั้นนะนี่คือเนื้อหาในเล่มที่เล่มที่ยี่สิบห้านะ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาว่า แต่ก่อนจิตแต่ก่อนจิตนี้ได้ท่องเที่ยวไปในอารมณ์ต่างๆตามความปรารถนาตามความต้องการตามความสบายวันนี้ เราจะข่มจิตนั้นโดยอุบายอันแยบคาย เธอทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาทจงตามรักษาจิตของตน จงถอนตนขึ้นจากลมเหมือนช้างกุญชรที่จมลงในเปลือกตมถอนตนขึ้นมาได้ฉะนั้น นะต้องต้องดูแลจิตเราข่มจิตเราที่จะไม่ทำอะไรไปในทางที่เอ่อไม่ดีไม่ควรไม่ถูกไม่ต้อง นะแล้วขอให้เชื่อเถอะว่าเอ่อถ้าทำไม่ดีแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดำน้ำหนีหรือจะเหาะไปในอากาศหรือจะไปหลบอยู่ในซอกเขาเนี่ยผลแห่งบาปนั้นเนี่ยมันก็เอ่อตามไปได้ทั้งนั้นนะ เขาบอกว่า คนทำบาปนะผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาว่าคนทำบาปถึงจะเหาะขึ้นไปในอากาศก็ไม่พ้นจากบาปกรรม ถึงจะดำลงไปกลางทะเลก็ไม่พ้นจากบาปกรรม ถึงจะเข้าไปหลบตัวในซอกเขาก็ไม่พ้นจากบาปบาปกรรม นะเพราะไม่มีแผ่นดินสักส่วนหนึ่งที่คนทำบาปยืนอยู่แล้วจะพ้นจากบาปกรรมไปได้นะเพราะนั้นเนี่ยยังไงจะขอให้เราได้มีความ ระมัดระวังนะระมัดระวังในการ ที่จะไม่ทำบาปทำกรรมทั้งปวงนะโดยเฉพาะในเรื่องของของศีลห้านะ พระพุทธองค์ทรง จำแนกเวไนยสัตว์ ว่ามีอุปนิสัยต่างกันหนา บางคน มีโมหะจริตอยู่มากนา พระองค์ทรงตรัสให้มีเมตตาอย่างยินดี แต่หากบุคคลศรัทธาและเลื่อมใส พระองค์ทรงใช้ ให้เจริญวิปัสสนานี่ เพราะฉะนั้นอุปนิสัยของสัตว์ทั้งหลายที่มากมีพระองค์ทรงจำแนกเวไนยสัตว์เหล่านี้อยู่เรื่อยมาการทำบาปทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่สามารถ หลีกกั้น สุดหรรษาแม้จะหนีขึ้นไปบนอากาศเช่นนั้นนาหรือ เอ่อดิ่ง จม ธาราคือทะเลหรือแม้จะหลบเข้าซอกเขาแต่บาปนั้นก็ตามติดเช่นนั้นได้เพราะฉะนั้นเราพึง ได้เข้าใจ ว่าจิตนั้นชอบท่องเที่ยวไปตามอารมณ์นะเราพึงที่จะใช้ปัญญาและสติ กั้นกระแสอารมณ์เช่นนี้ได้ ไม่ตกไปที่ชั่วเช่นนั้นไง พึงจะได้กระทำตนเป็นคนดี ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดส่อเสียดเหยียดหยามเช่นนั้นนี่ไม่มีจิตประทุษร้าย กะไรมี ชนเหล่านี้ย่อมไปสู่สุคติเทิน พร้อมหน้าแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายนะที่ พวกเราได้มา ฟังการอ่านพระไตรปิฎกสี่เล่มนะที่ดอยอ่างขางขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมหวังมุ่งมาปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายนะของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้นะหากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันนะได้เห็นฝนตกอย่างมากมายนะที่ดอยอ่างขางแห่งนี้นะถือว่าเป็นบุญตาที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เจริญพร